เอา
ได้ได้บ่
จักสิกินหยังแหน่บัดนี้เอาเอาเอาโอ้งามคักเอาเอาลง
เลยบอกถึงสินี่ล่ะ
เอา โอ้เอาแม่งบัดนี้เอานั่ง
มาฝั่งนี้ ผมไม่ได้กินเด้อถ้าถ้าเบิ่งคลิปสองเด้อ
อืม
มาเอาลง เอ้ย
คือบ่ล่ะนั่งได้บ่
นั่งได้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไม่อยู่ใกล้ๆ
อืม ว่า สมาชิกมาหลายแล้วบ่โอ้ย
อ่ะ
เขาสิว่าช่างภาพมือ นั่นนี่
เห็นเป็นปลาข่อบ่ล่ะ
มันปลาหมึกเด้อติ ปลาข่อน่ะมั้ง โอ้
นี่ยังไง
โซนไปซื้อกับรถเว้ยสั่งเว้ย
ระวังเตะนั่น มา
เอาเลย
เอาละบ่
ครับ
อืม เรียกว่าเซ็ตหน้าเซ็ตตาแน่นี่
คิดอืม มันเป็นอะไรครับ
อืมมันสะใจผม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรายการ
SUPER SATAK ครับผม
วันนี้สแต็กไงครับผม
สแต็กจุปลาข่อครับ
ปนันเด้ขาดแข็งปนันตีแรง อ่ะบ่ว่าไรใหญ่ห้างด้วยครับมาแต่ว่าอันนี้เนื้อนะครับเนื้อไว้แต่อีกคลิปนึง เอามาตั้งโชว์ซื้อเพราะว่าปลาคอมันอ่าหายากปลาคอหน้านะครับ เอาแต่ เข่นเอาแต่เนื้อมันมาเต็มเต็มเลยปลาคอมันเนี่ยซอยจุปลาคอ ซอยจุปลาคอใส่วาซาบินะครับ วาซาบิกับวาซาบิโลตัสเขาดอกอืมเอาโลด ไม่น่าสิเฮ็ด อืม เรียกร้องกันมาหลายเหลือเกินปลาคอแน่ปลาคอแน่อยู่นั่น
อืม
ขาดอ่อนน่ะนั่งเบิงเชียร์ เยียนาบูลี่ เขาสิบ่ให้เขาคลิปน้ำเด้แฟนคลับข่อยอ่ะ เข้าใจว่า
ครับ
อืมครับอยู่ซื่อๆ คำแรกแหกหมานเนาะปลาคอเนื้อปลาคอสดๆเลยนี่พี่น้องคั่นใส่บักนาวโซดาอย่างดีเอาแล่เอาแต่เนื้อมันคักๆนี่แหละ
อืม
โชว์โชว์สแต็กโชว์ ฟุกมึงกันนะเนี่ยปลาคอ
อืม
เอา คลิปหนาคลิปหนาใจเย็นๆนั่งเบิ่งก่อนเด้อ เนื้อคลิปหนาเนาะ อืม
ขึ้นได้เลยครับ
ข้าวเถอะ
ขาว
ปลาคอมันนี่คือข้าวแต่ปลาคอหน้าบ่เหรอ
ขาวเดียวหมดจะน้อย
เหรอ อืม ของ หาห้างมันแบ่งบ่ได้ มันนี่ก็มา อำเภอเขาวง มาบ้านเฮือนโฮมเขา พวกขายผ้า ผ้าฝ้ายย้อมมือผ้าข้ามนะย้อมข้ามอืม อื มันปลาคอ ปลาคอ โอ้
อืม อืม
ข้าวหวาน ลองบ่
บ่ไหว <chuckles> บ่กล้ากิน
เดี๋ยวมันสิหัก อุ้ย ปลาคอด้วยครับเนี่ยปลาคอด้วยครับเนื้อปลาคอด้วยครับ อืม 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 เนื้อเป็นเนื้อ สามสิบกีบ เว้ยคันเทน่า เฮียขี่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  ไปก่อน อันนี้ แนมแต่อันนี้เด้ออย่ามาแนมอันนี้เด้อเพราะว่าคนละคลิปกัน เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ตอนเยอะแท้
ต้นเยอะนะ
อืม อืม อืม
ยิ้มได้กล้องนะ
ยิ้มอยู่ครับ เบิ่งเจ้ากินอยู่เนาะ เออ
ของมัก ของมักของข่อยเนาะ อืม แนะนำมันไหนมือนี้ใส่ก่อน
อยู่อำเภอเขาวงครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ไม่ยังดี
มี มีเสื่อครับ เสื่อย้อมสี ย้อมด้วยมือครับผม
ถือยัง
สีครามครับผม
อืมธรรมชาติ
แม่นครับ ผมก็อยากเห็นอยู่เดะครับ
เอา
เขาเจ้าย้อมสิเลย
เอาไม่ไทยเอาไม่ไทย
โอ้ยกำลังแซ่บ
เอาเลยคำสุดท้ายแบตเบิด
เอาไปไปบอก ปอบทางมึงเอ้ยแบตเบิดคือบ่เตรียมการเนี่ยเอาเอาเอาสวัสดีครับ
แบดเบิด
หนีหนีหนีแบตเบิดแล้วหนี
เออ สุดเลย
เรื่องเลย